จ้า แต่ มาบัดเนี่ย มาเปิดผากัง นำสาวจันทร์ <laughs> สาวจันยืน มาพา แตงหนามนำสาวจันทร์ แต่มันก็มีหลายชื่อเนาะ แต่ว่าอันนี้แตงหนาม ผลไม้ จ้ะ นี่จ้า เป็นแบบนี้ เห็นปะ นะ สีสวยเด้ <laughs> สีสวยอ๋อสาวจันลืม ช้อนจ้า สาวจันลืมช้อน มาสาวจันจะมาซิมให้เบิ่งมาเนี่ย ซิมแบบใด <laughs> ดูดบ่ขึ้นจ้ะ เอาแบบนี้เอาช้อนตัก ก็คือจังแบบ เจน วุ้นจ้ะคล้ายๆวุ้น พี่น้องเคยกินเงาะป่าบ่จ้ะเงาะป่าอยู่หน้าสาวจันทร์ มันจะขึ้น ตามป่าไม้ตามทุ่งนาจ้ะรสชาติคล้ายๆกันนั่นแหละจ้ะ สาวจันทร์บ่รู้ว่า เพิ่นกินแบบนี้บ่แต่ว่า ในอ่ะมันจะออกไปทางแก่จ้ะ เงาะป่าดีๆนี่เอง <laughs> จ้ะนี่ล่ะ อันตรงเขียวๆมันจะเป็นวุ้นจ้ะแต่ว่าในจะแข็งๆจักหน่อยรสชาติมันก็คล้ายๆแตงล่ะจ้ะแตงแก่ไหมจ้ะนี่ล่ะแตงแก่ แตงที่ออกแก่แล้ว แล้วก็คล้ายๆเงาะป่า ตามป่าของบ้านเฮา ถามสาวจันทร์ว่าสิซื้อมากินอีกบ่ บ่จ้ะ มันบ่แซ่บ มันบ่หวานไหมจ้ะ มันเป็นเปรี้ยวๆ นิด แล้วก็จืดจ้ะ มันเงาะป่าบ้านเฮายังหวานกว่า แต่ว่าอันนี้มันสิ สำหรับสาวจันทร์นะ บางคนเพิ่นก็จะมักอยู่ดอก จ้า นี่ล่ะข้างใน คล้ายๆ เงาะป่าบ้านเฮา นาสาวจันทร์มีเงาะป่าจ้ะ หน่วยเวลาสุกมันจะออกหวาน แซ่บจ้ะเงาะป่า แล้วก็ใบสามารถลวกกับน้ำพริกได้ <laughs> จ้า อันนี้คือแตงหนามจ้ะ เพราะว่ามันตะปุตะมิตะฮัก คือจั่งหนาม นี่ล่ะจ้า แล้วก็คือจะรสชาติจะออกแบบนั้น แล้วก็รสชาติจะออกคือแตงแก่จ้า จ้า สุขกายสำบายใจจ้า สวัสดีจ้า